ส่วนใหญ่เนี่ยบ้านกลางเมืองเนี่ยก็จะมีฐานรากให้อยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถขึ้นโครงสร้างได้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปลงเสาเข็มใหม่นะครับ ในส่วนนี้ก็จะประหยัดงบประมาณให้กับทางคุณลูกค้าด้วยเหมือนกันนะครับ ในส่วนของห้องครัวสองสเต็ปเนี่ยเราสามารถใช้เคาน์เตอร์ครัวเป็นตัว L ได้นะครับ ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับพื้นที่หลังบ้านด้วย อย่างเช่นว่าพื้นที่ที่ต่ำกว่า สอง เมตรเนี่ยก็คือจะใช้เป็นเคาน์เตอร์ครัวตัว L เนี่ยไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ ผมสุขุมสอแสงทองการช่างนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านกลางเมืองนอร์ธราชพฤกษ์หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หมู่บ้านหลังนี้กันอีกแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมมาพูดถึงเรื่องหลังคาเมทัลชีทนะครับว่าหลังคาเมทัลชีทเนี่ยมีลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ ก็คือมีลวดลายแบบไหนบ้างนะครับ มีสีแบบไหนบ้างนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของหลังคาเมทัลชีทได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาตัวแผ่นนะครับ ตัวแผ่นเนี่ยก็จะมีสีเทา สีแดง สีดำ สีขาว สีน้ำเงิน สีเขียว อะไรประมาณนี้นะครับ โดยคร่าวๆนะครับ ส่วนท้องนะครับก็จะมีสีอย่างเช่นนะครับ ก็จะมีท้องสีฟลอยด์สีเงินนะครับ หรือสีขาวนะครับ ก็จะเป็นลายไม้ หรือจะเป็นลายแบบ สาม ดี พวกโมโนแกรมอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวสีดำก็มีเหมือนกันนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูในส่วนของงานหลังบ้านของคุณลูกค้าหลังนี้กันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามชมกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่กันที่โซนห้องครัวหลังบ้านของคุณลูกค้ากันแล้วนะครับ ก็ของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับ จะต่อเติมเป็นห้องครัวสองสเต็ปนะครับสองสเต็ปยังไงนะครับ ก็จะเป็นห้องครัวตรงนี้ครับหนึ่งสเต็ปนะครับ แล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยด้านหลังมือของผมเนี่ยก็จะเป็นโซนซักล้างอีกหนึ่งสเต็ปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาพูดตั้งแต่งานฐานรากเลยนะครับ งานห้องครัวของเรานะครับ ก็จะมีหลายแบบนะครับ หลายดีไซน์ให้ทางคุณผู้ชมหรือทางคุณลูกค้าได้เลือกกันเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของทาวน์โฮมนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ห้องครัวเนี่ยจะมี สอง แบบก็จะเป็นแบบ step เดียว แล้วก็แบบสอง step นะครับแต่ว่าในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดสอง step ก่อนนะครับในโครงการหมู่บ้านของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับก็จะมีฐานรากเดิมไว้ให้อยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยบ้านกลางเมืองเนี่ยก็จะมีฐานรากให้อยู่แล้วนะครับเราก็สามารถขึ้นโครงสร้างได้เลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปลงเสาเข็มใหม่นะครับในส่วนนี้ก็จะประหยัดงบประมาณให้กับทางคุณลูกค้าด้วยเหมือนกันนะครับฐานรากนะครับก็จะเป็นฐานรากเดิมนะครับทีนี้เราก็จะมาขึ้นโครงสร้างนะครับก่อห้องนะครับในส่วนของหลังคานะครับหลังบ้านของคุณลูกค้าหลังนี้ก็จะใช้เป็นหลังคาเมทัลชีท พี อี นะครับ พี อี เป็นยังไงนะครับจะไม่เหมือน พี ยู นะครับ พี อี จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท้องนะครับก็จะเป็นลอนนะครับในส่วนนี้ก็จะไม่มีโฟมนะครับแต่ว่าจะมีลอนมีฉนวนบางๆอยู่นะครับแต่ว่าก็จะมีตัวเมทัลชีทอีกแบบหนึ่งที่จะมีแต่แผ่นตัวเมทัลชีทที่จะไม่มีฉนวนนะครับตัวนั้นก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับแต่ว่าในส่วนนี้สามารถกันแดดได้นะครับแต่ว่าก็กันได้แค่ในระดับเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่โซนห้องครัวนะครับสเปคโครงหลังคานะครับส่วนใหญ่ของเราเนี่ยในโซนห้องครัวเนี่ยก็จะเป็นไซส์ M นะครับไซส์ M นะครับก็จะวิ่งเป็นเหล็กเส้นเดียวเลยนะครับตัวอาเสนะครับแต่ว่าตัวรางน้ำของเราเนี่ยก็ยังใช้ขนาด แปด นิ้วอยู่นะครับก็จะทำให้ในส่วนของหลังบ้านเนี่ยระบายน้ำได้เร็วนะครับทำให้น้ำเนี่ยไม่ล้นเข้ามาในห้องครัวนะครับถ้าน้ำล้นเข้ามาในห้องครัวเนี่ยก็จะทำให้เฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ย built-in เนี่ยก็จะเสียหายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังบ้านเนี่ยเราควรแนะนำนะครับใช้ตัวรางน้ำให้ใหญ่แล้วก็ท่อน้ำทิ้ง พี วี ซี เนี่ยใช้ท่อใหญ่จะดีกว่านะครับไม่ควรใช้ต่ำกว่า สาม นิ้วนะครับถ้า สอง นิ้วใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าในส่วนพื้นที่ที่มีเช่นว่าด้านหลังของเราเนี่ยเป็นป่าหรือมีต้นไม้ใหญ่เนี่ยจะทำให้ใบไม้เนี่ยหล่นลงมาใส่หลังคาแล้วก็ใส่รางน้ำเราได้ทำให้ท่อน้ำเนี่ยตันได้แต่ว่าก็มีวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งก็คือเราก็จะมีตะแกรงเหล็กนะครับเพื่อที่กันเศษใบไม้เนี่ยหล่นเข้ามาในรางน้ำได้นะครับมาต่อที่ห้องครัวนะครับห้องครัวของเราเนี่ยก็จะมีฝ้าฉาบเรียบให้นะครับแต่เราก็จะมีช่องแสงให้นะครับในตอนกลางวันเนี่ยคือเราไม่ต้องเปิดไฟเลยเราสามารถทำครัวได้เลยนะครับโดยที่ใช้แผ่นหลังคาโปร่งแสงเนี่ยคือไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับมาในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับในส่วนของห้องครัวสอง step เนี่ยเราสามารถใช้เคาน์เตอร์ครัวเป็นตัว L ได้นะครับก็คือเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับพื้นที่หลังบ้านด้วยอย่างเช่นว่าพื้นที่ที่ต่ำกว่าสองเมตรเนี่ยก็คือจะใช้เป็นเคาน์เตอร์ครัวตัว L เนี่ยไม่ได้นะครับอย่างเช่นว่าหลังบ้านเนี่ยเป็นเมตรเจ็ดสิบเนี่ยก็คือมันจะค่อนข้างแคบมากๆนะครับในส่วนของตัว L นะครับในส่วนนี้ก็จะประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับประมาณผมตีเลขกลมๆเลยประมาณสองเมตรนะครับถ้าหักลบผนังไปแล้วนะครับ ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยส่วน top นะครับตัวนี้ทางคุณลูกค้าเนี่ยเขาใช้ top หินนะครับก็สามารถใช้ top หินได้เหมือนกัน ทางช่างเราสามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าทางช่าง top หินเนี่ยต้องตัดอย่างเช่นว่าตัดตัว top ของตัว sink เนี่ยให้ทางเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น sink หรือเป็นตัวเตาแก๊สแบบฝังแบบนี้นะครับมาในส่วนของขาเคาน์เตอร์นะครับขาเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับทางคุณลูกค้าเนี่ยก็จะใช้เป็นกระเบื้องนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับเผื่อทางคุณลูกค้าหรือทางคุณผู้ชมเผื่อเป็น reference นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขนาดประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับคูณอ่าสี่สิบห้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระเบื้องเป็นผืนผ้านะครับตัวนี้ก็จะตัดกับตัวผนังนะครับตัวผนังกับตัวนี้คือถ้ามองดีๆเนี่ยคือลายจะคล้ายๆกันแต่สีจะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะให้ความแบบว่าสไตล์แบบ loft แบบ modern modern นะครับอันนี้ก็จะแบบไม่ใช่สไตล์แบบว่ามูจิเท่าไหร่หรือแบบ clean clean นะครับตัวนี้ก็จะแบบว่าสวยงามเลยคล้ายๆแบบ luxury เลยนะครับมาต่อกันที่ผนังนะครับผนังตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด สี่สิบห้า คูณอ่ายี่สิบ ประมาณ สามสิบ แล้วกันนะครับ สี่สิบห้าคูณสามสิบ นะครับในส่วนนี้ก็กระเบื้องเนี่ยค่อนข้างใหญ่กว่าอันนี้มานิดนึงนะครับส่วนใหญ่นะครับกระเบื้องผนังเนี่ยเราก็จะใช้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันนะครับโดยส่วนน้อยเนี่ยก็จะไม่ค่อยใช้สี่เหลี่ยมเป็นจัตุรัสกันนะครับ มาในส่วนของ sink นะครับตัวนี้นะครับ sink ของทางเราเนี่ยก็จะให้เป็น sink รุ่นเมกนะครับก็จะเป็นหนึ่งหลุมบวกที่พักนะครับแล้วก็จะมีตัวก๊อกให้หนึ่งจุดนะครับส่วนเตาแก๊สตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบฝังนะครับก็จะมีทั้งฝังทั้งลอยอันนี้ทางคุณลูกค้าสามารถซื้อมาให้เราติดตั้งได้นะครับก็คือติดตั้งฟรีนะครับปลั๊กไฟนะครับในแพ็กเกจนะครับเราจะให้สามจุดนะครับจุดสำคัญนะครับก็จะเป็นในส่วนของ hood ดูดควันนะครับหนึ่งจุดนะครับแล้วก็อเนกประสงค์หนึ่งจุดสำหรับไว้พวกหม้อหุงข้าวไมโครเวฟนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดจะเป็นอเนกประสงค์สำหรับอย่างเช่นว่าเอาไว้วางตู้เย็นเล็กๆอะไรประมาณนี้นะครับ มาต่อกันที่ตู้แขวนนะครับตู้แขวนตรงนี้นะครับทางคุณลูกค้าซื้อมาให้เราติดตั้งนะครับอันนี้ก็คือเราจะติดตั้งให้ฟรีนะครับตรงนี้จะเป็นยี่ห้ออันนี้ผมบอกยี่ห้อเลยก็คือเป็นยี่ห้อของ Palazzo เผื่อทางคุณลูกค้าเป็น reference ในการติดตั้งนะครับหน้าบานก็ของ Palazzo เหมือนกันนะครับในส่วนของเราเนี่ย ของเราก็จะมีหน้าบานให้นะครับในแพ็กเกจแต่ว่าถ้าทางคุณลูกค้าเนี่ยมีหน้าบานเองอยู่แล้วก็สามารถใช้หน้าบานของตัวเองได้ของทางเราเนี่ยก็จะ refund ให้นะครับในส่วนนี้ก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบานคู่นะครับส่วนใต้ซิงค์ตรงนี้ก็จะมีก๊อกให้หนึ่งจุดนะครับเผื่ออเนกประสงค์หรือว่าก็จะมีอย่างเช่นว่าบางโครงการเนี่ยเขาไม่ให้ถังดักไขมันมาก็สามารถติดตั้งถังดักไขมันได้ในส่วนนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าบานแก๊สนะครับหน้าบานแก๊สดูยังไงนะครับก็คือหน้าบานเนี่ยมันจะชิดพื้นเลยนะครับตัวบานเนี่ยก็คือปกติเนี่ยมันจะมีธรณีขึ้นมาให้นะครับก็คือในส่วนนี้เราสามารถดันถังแก๊สเข้าไปได้เลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องยกถังแก๊สเข้าไปนะครับมาต่อกันที่หน้าบานคู่ในส่วนของเตาแก๊สกันนะครับก็จะคล้ายๆในส่วนของ อ่าหน้าบานตัวของซิงค์เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะวางไว้อย่างเช่นว่าพวกหม้อพวกกระทะอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ในส่วนของไฟนะครับผมลืมพูดไปนะครับ ไฟแสงสว่างเนี่ยเราก็จะให้สองสีนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นแสง warm white นะครับ ก็จะมีแสงขาวกับแสง warm white ให้นะครับ ในส่วนของกระเบื้องพื้นนะครับ เราก็จะให้ขนาดไม่เกิน สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ ตรงนี้ทางคุณลูกค้าเลือกเป็นกระเบื้อง สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวในส่วนนี้เราทำความสะอาดให้อีกทีนึง เพราะว่าหน้างานเนี่ยทางช่างเนี่ยกำลังติดตั้ง พวกอุปกรณ์อยู่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนบางจุดที่จะมีปลั๊กไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาชมโซนซักล้างกัน มาในส่วนของโซนซักล้างนะครับ ตรงนี้นะครับประตูเราก็จะให้หนึ่งชุดนะครับ ก็จะเป็นประตูบานสไลด์สลับแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นกระจกสีเขียวตัดแสง เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ สามารถเลือกสีเฟรมได้ จะมีสองสีนะครับ จะมีสีดำแล้วก็เฟรมสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีมุ้งลวดให้หนึ่งชุดประมาณนี้เลยนะครับ มากันที่โซนซักล้างนะครับ โซนซักล้างตรงนี้ตัวพื้นเนี่ยเราต้อง drop ลงนะครับ เราจะไม่เอาพื้นเสมอกับห้องครัว เพราะว่าเวลาฝนตกหรือเราซักล้างอะไรประมาณนี้นะครับ น้ำเนี่ยถ้าน้ำมันระบายไม่ทันและน้ำล้นขึ้นมาเนี่ยน้ำมันจะเข้าห้องครัวได้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ใครที่ทำห้องครัวสอง step นะครับ หรือทำโซนซักล้างเพิ่มเนี่ยให้แนะนำนะครับ drop พื้นลงไปดีกว่านะครับ ประมาณห้าเซนถึงสิบเซนก็เพียงพอแล้วนะครับ เราไม่ควร drop พื้นมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าเวลาเรา drop พื้นมากกว่านั้น อย่างเช่นว่า ยี่สิบ เซนเนี่ย เวลาเราก้าวขึ้นเนี่ย คือเราจะก้าวลำบากนะครับ แนะนำว่า ห้า เซนถึง สิบ เซนก็พอนะครับ มาในส่วนของโซนซักล้างนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราจะไม่ได้ติดตั้งฝ้าให้นะครับ เราก็จะทำแบบเป็นโชว์โครงเลย คล้ายๆแบบในโซนของหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านเลยนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะมีไฟให้หนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟแสงสีขาวนะครับ ไฟกล่องเหลี่ยมนะครับ สีดำนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะมีไม้ระแนงบังตาให้นะครับ เพื่อเป็นความส่วนตัว private นะครับ เราสามารถตีเป็นระแนงแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้นะครับ แล้วก็เราจะสามารถดีไซน์ระแนงเป็นยังไงก็ได้ อย่างเช่นว่าของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับ ก็จะตีแนวนอนเนี่ย ตีชิดครึ่งหนึ่ง ตีโป่งอีกครึ่งหนึ่งประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของแทงน้ำปั๊มน้ำเนี่ยเราก็ติดตั้งให้ฟรีนะครับ ถ้าอยู่ในแพ็กเกจนะครับ ถ้าเราไม่ได้ขยับไปไหนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้เราก็จะมีกระเบื้องพื้นให้นะครับ ก็จะเป็นขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เหมือนกัน โซนซักล้างตรงนี้นะครับ เราก็สามารถทำอเนกประสงค์ได้หลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ เราสามารถซักผ้าได้นะครับ หรือว่าเราสามารถตากผ้าได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้คร่าวๆนะครับของห้องครัวทาวน์โฮมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดหรือทางคุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีบ้านทาวน์โฮมอยู่ แต่ว่ายังไม่มีแบบในใจนะครับ ในการต่อเติมห้องครัวหลังบ้านนะครับ ผมแนะนำนะครับ ลองดูคลิปนี้นะครับเผื่อจะเป็น reference ให้กับทางคุณผู้ชมหรือทางคุณลูกค้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็น สไตล์ตรงนี้นะครับจะเป็นสไตล์แบบ loft นะครับหรือสไตล์แบบ modern modern แบบว่า luxury หน่อยนะครับเข้มๆหน่อยนะครับใครชอบโทนสีนี้นะครับก็สามารถเป็นแบบ reference ได้เหมือนกันนะครับหรือใครชอบเป็นโทนแนวมูจิหรือสไตล์แบบ clean ๆก็สามารถดูในคลิปก่อนๆได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ